สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีเถาะ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับ ประจำเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยนะครับ ดวงการเงินโชคลาภนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับ ท่านนะครับ โอ้โห เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับ ท่านจะมีเงินเข้ามามากขึ้นนะครับ เงินที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับ เข้ามาหลายทางมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักรายได้เสริมนะครับ รายผมเตือนไว้เลยนะครับ เงินจะเข้ามาทะลุทะลวงทุกทางนะครับ ทั้งทางประตูหน้าต่างทิศเหนือล่องใต้เนี่ยครับ รายรับเข้ามาเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เป็นเขาเรียกว่าน้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับ แต่รายจ่ายของท่านเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าไม่เบานะนะครับ รายจ่ายก็เยอะอยู่นะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ คือเหมือนเงินเข้าเยอะเนาะนะครับ แต่รายจ่ายก็เยอะนะครับ ระวังนะครับ เพราะว่าอย่างมนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเงินเข้ามาเยอะเท่าไหร่ เราก็สามารถใช้ได้เท่านั้นแหละนะครับ ไม่ได้ใช้เท่านั้นนะ ใช้มากกว่าด้วยนะครับ ลองสังเกตนะครับ ตอนที่เราเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยนะครับ รายได้อยู่ที่ หมื่นห้าพัน หรือว่า สองหมื่น เนี่ยนะครับ เราพอใช้นะครับ เรามีเงินเก็บด้วยนะครับ แต่พอรายรับเราเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ บางคนแบบสตาร์ท สองหมื่น ตอนนี้เงินเดือนแสนหนึ่งนะครับ โอ้ รู้สึกว่าทำไมมันใช้ไม่พอ มันใช้เกินเงินเดือนอีกนะครับ นี่แหละเป็นความสามารถของมนุษย์เรานะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า เดือนนี้นะครับ แม้รายรับเราจะเข้ามาเยอะก็จริงนะครับ แต่ผมยังไม่อยากให้ท่านเนี่ยใช้เงินซื้อความสุขมากเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้ซื้อเลยนะนะครับ คนเราทำงานเหนื่อยนะครับ ก็ต้องแบ่งเวลานะครับ ไปรีแลกซ์ ไปเติมเต็มความสุขให้ตัวเองบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้วางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับ วางแผนการเก็บเงินบ้างนะครับ ที่แนะนำอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก เงินเข้ามาเยอะเงินเข้ามามากนะครับ ก็ต้องรู้จักวางแผนนะครับ วางแผนการเงิน วางแผนการจับจ่ายนะครับ รู้จักนำเอาเงินรายได้ที่ได้เนี่ยนำไปลงทุนบ้าง ท่านจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ ร่ำรวยแน่นอนนะครับ ส่วนดวงความรักนะครับ คนโสดเนี่ยนะครับจะมีคนพยายามนะครับเข้ามาในชีวิตคุณนะครับพยายามจะเข้ามาจีบคุณพยายามจะเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตคุณนะครับผมต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเลือกมากมายเลยนะครับในเดือนนี้นะครับมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับดวงความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับแต่ก็อย่ารีบร้อนจนเกินไปนะครับการที่เรามีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกแบบว่า ใช้คำว่ารู้สึกกดดันตัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่าก็ได้นะนะครับบางทีเวลาที่เรามีคนเข้ามาให้เลือกเยอะเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่าตัวเองแบบตัวเองพราวตัวเองเท่ตัวเองแบบมีคุณค่านะครับแล้วตัวเองก็แบบ โลเลแบบก็ลอยไปตามๆนะครับอ่ะผมอยากให้คุณมีสตินะครับใจเย็นๆการที่มีคนมาให้เลือกเยอะเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งถ้าคนไหนเนี่ยคุณรู้สึกว่าไม่ใช่นะครับคบกันกันไปไม่ได้เดินหน้าไปไม่ได้เนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับก็ลองคบกันเป็นเพื่อนก่อนนะครับไม่แน่หรอกนะครับคนที่ท่านกำลังดูอยู่ดูใจอยู่เนี่ยครับอาจจะเป็นคนที่ใช่นะครับสำหรับท่านในอนาคตก็ได้นะครับอย่ารีบร้อนนะครับ เช็คอุปนิสัยใจคอกันให้ดีๆนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับหรือว่ามี มีคนรักนะครับหรือว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับดวงความรักของท่านเนี่ยนะครับถือว่าเป็นดวงความรักที่ดีเลยนะครับเดือนนี้ความรักกำลังสุกงอมนะครับกำลังน่ากินกำลังหอมหวานเลยนะครับมีความสุขกายสบายใจนะครับมองตาก็รู้ใจนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วแหละนะครับที่คุณจะมีความสุขในเรื่องของ ความรักนะครับคุณจะมีเวลาให้กันมากขึ้นนะครับได้ดูแล take care นะครับเอาใจกันดีขึ้นนะครับมีความสุข happy มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ในเดือนนี้นะครับถือว่าสุขกายสบายใจนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับแต่การใช้ชีวิตเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้อย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับชีวิตเรานะครับถ้าเราประมาทแค่เสี้ยววินาทีก็ผิดพลาดได้นะครับส่วนดวงการงานนะครับ ดวงการงานนะครับท่านที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับหรือรับราชการนะครับดวงในเดือนกันยายนนี้ถือว่าดีมากนะครับโดดเด่นโดดเด่นสุดๆเลยนะครับท่านจะมีโอกาสดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงานนะครับการปรับยศปรับตำแหน่งนะครับอันนี้จะเข้ามานะครับซึ่งการเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาพร้อมกับปริมาณงานนะครับทำไมผมถึงบอกว่าสิ่งการเติบโตมันก็มาพร้อมกับงานนะครับท่านจะเติบโตด้วยตำแหน่งเติบโตด้วยเงินเดือนอย่างเดียวนะครับแล้วงานไม่เข้ามามันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องวางแผนดีๆนะครับวางแผนการทำงานวางแผนการ ใช้จ่ายดีๆนะครับท่านจะประสบความสำเร็จไปดั่งใจที่ท่านหวังแน่นอนนะครับผมมั่นใจมากๆนะครับส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับ ท่านจะมีโอกาสเขาเรียกว่าถ้าเป็นธุรกิจค้าขายเนาะนะครับ มีโอกาสปังสูงมากนะครับ มีโอกาสขยับขยายธุรกิจนะครับทำให้ร้านค้าร้านขายท่านเนี่ยมีกำไรเยอะขึ้นนะครับ เดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับ เป็นเดือนที่มีเกณฑ์โอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะครับ ที่ผมบอกอย่างนี้หมายความว่าก็มีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจนะครับ เพิ่ม line product นะครับ เพิ่มลายธุรกิจใหม่ขึ้นนะครับ ต้องต้องดูดีๆนะครับ ดูดีๆโอกาสมาแล้วนะครับ ลองลองศึกษาหาวิธีการดีๆก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่ท่านเนี่ยจะขยับขยายไปเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะเติบโตทางธุรกิจหรือเปล่านะครับ ถ้ามั่นใจก็ลุยเลยนะครับ เพราะว่าดวงเดือนกันยายนค่อนข้างโดดเด่นนะครับ สิ่งที่ผมจะเพิ่มเติมนะครับ อยากให้ไปลองเขาเรียกว่าลองไปสร้าง connection นะครับ เพิ่มเติมหาคู่ค้าหาผู้ร่วมหุ้นใหม่ๆนะครับ เข้ามาท่านมีโอกาสที่จะเจอเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านนะครับ เขาบอกว่าเจอผู้ร่วมหุ้นดีผู้ร่วมหุ้นเก่งนะครับ ไอ้ผู้ร่วมหุ้นคุณผู้ลงทุนคุณนี่แหละ หรือว่าคู่ค้าพันธมิตรคุณต่างๆนานาเนี่ยเขาจะพาคุณนำพาคุณไปประสบความสำเร็จได้นะครับ การทำธุรกิจนะครับ การทำคนเดียวนะครับ การลุยคนเดียวบางทีโอกาสสำเร็จมันอาจจะยากนะครับ แต่การที่เราได้ไปสร้าง connection ใหม่ๆนะครับ มันอาจจะเป็นแลกเปลี่ยนนะครับ เขาเรียกว่าผมใช้คำว่าแลกเปลี่ยนความสำเร็จแล้วกันนะครับ เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยถ้าถ้าต่างคนต่างพึ่งพาอาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ เขา win คุณ win เนี่ยโอกาสที่ธุรกิจคุณจะไปได้เร็วไปได้ไกลก็มีสูงนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวนะครับ ส่วนท่านที่ตกงานนะครับ ที่แบบโอ้อยากจะไปหางานทำเหลือเกินนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ลุกขึ้นนะครับ อย่ามัวนอนนะครับ อย่ามัวคิดทำว่าโอ้เดี๋ยวฉันก็ได้งาน ฉันจะได้งานอย่างนั้นอย่างนี้ไม่นะครับ คุณลุกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วสมัครงานนะครับ ยุคนี้มันสมัครงานออนไลน์ได้นะครับ ในเว็บไซต์ในอะไรส่งก็ไปเถอะ ส่งรีซูเม่เข้า เอช อาร์ โดยตรง มันมีโอกาสเยอะนะครับ ซึ่งโอกาสได้งานคุณก็สูงนะครับ ขอแค่ให้คุณตั้งใจนะครับ แล้วก็ลงมือทำ ลงมือทำก็คือลงมือสมัครงานนั่นแหละนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเมตตานะครับ แต่การที่เขาจะเมตตาคุณก็ต้องโผล่หน้านะครับ หรือว่าไปในที่ที่เขาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้ด้วยนะครับ ลุยเลยนะครับ อย่ารีรอนะครับ อย่างที่ผมทำนายไปนะครับ ดวงของท่านที่เกิดปีเถาะนะครับ ในเดือนกันยายนนะครับ ผมถือว่าดวงดีเลยนะนะครับ ดวงดีเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แย่เลยนะครับ ถือถ้าถ้าในมุมผมเนี่ยนะครับ เต็มสิบนี่ผมให้แปดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นดวงภาพรวมเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่ฟังผมแล้วนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ย ดวงท่านเนี่ยยังไม่โดดเด่นยังไม่ได้ดีเหมือนตามที่ผมทำนายเลย ยังรู้สึกเจอปัญหาอุปสรรคนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าท่านไหนเนี่ยนะครับที่ฟังผมอยู่นะครับ แล้วท่านเป็นคนดีนะครับ คิดดีทำดีพูดดีนะครับ หมั่นทำบุญนะครับ สะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าหากคุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกมีปัญหาอุปสรรคนะครับ คุณจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ คุณจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ ทุกปัญหาทุกอุปสรรคเนี่ยคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะครับ ถ้าคุณรวยอยู่แล้ว คุณมีรายรับเข้ามา คุณมีความสุขอยู่แล้ว คุณจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านนะครับ เคารพนับถือ อำนวยอวยชัยให้ท่านประสบความสำเร็จ ร่ำรวยครับ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน สาม วัน เจ็ด วัน ที่สำคัญขอให้ท่านและครอบครัวครับ มีความสุขในทุกๆด้านนะครับ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งคุณและครอบครัว อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ